บังมันเฮียบังมันร้ายอ่ะเธอคงเข้าใจใช่ไหมอ่ะเธอยังทนอยู่ทำไมอ่ะบังทำให้เธอเสียใจอ่ะขอโอกาสอีก
อ่ะกราบสวีดัสสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของช่องเฮียบังสายปั่นกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บังกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมสล็อตของค่าย พี จี นะครับผม Battleground Royale ครับผมอ่ะคลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม วันนี้บังมีทุนมา สองร้อยยี่สิบห้า บาท เบ็ดสองไหมทุกคนขยับหน่อยวันนี้เหมือนเดิมชุดแรกไปสิบหนึ่งโอ้โหไม้แรกก็ยิงแล้วอะครับน้องๆโอ้โหออกข้างหลังเฉย <laughs> อืมก็มาดิครับอืมทุนสองร้อยเบ็ดสองก็พอได้อยู่นะลองดูนะทุกคนนะจริงๆแล้วบังถ้าทุนไม่ถึงห้าร้อยนี่บังจะไม่ขยับเบ็ดเลยนะแต่ลองดูวันนี้ลองลองเซิร์ฟเซิร์ฟโอ้ยโอ้ยสวยจัดโอ้ยก็มาดิครับโอ้ยลายสาดยาวๆลูกสาดยาวๆลองดูโอ้ยยิงเลยลูกรัวรัวรัวเลยลูกไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องเขินลูกอืมหมาหมาเล็งหน่อยลูกโอ้ยเล็งหน่อยลูกโอ้ออกข้างหลังมาเล็งหน่อยลูกลงมาเอ้ยสวยโอ้โหยาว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 ไปเลยชุดนี้โอ้โหยี่สิบเก้าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยอือหือแต่โคตรดีแต่โคตรดีอ่ะน้องๆใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วนะครับบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บังกันด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับผมโอ้โหเกลือเกลือเค็มปีเลยเยอะจัดอ่ะไปสาดส่องแสงหน่อยลูกเออส่องแสงหน่อยลูกเอ้ยโอ้ยไปค้อนข้างหลังหมดเลยนะเมื่อกี้นะได้อือหืออือหือ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยสวย สวย โอ้ยยาวๆ โอ้ยเยอะจัด โอ้โหบวกสามสิบอะครับทุกคนคูณหกไปดี โอ้โหลงมา โอ้ย โอ้ยไหลไหล เอ้ยไหลไหลไปลูก เอ้ยไหลไหลเลย โอ้ยคูณห้า โอ้ย แตกทุกไม้ อือ อือ แตกทุกไม้ ใช่ทุกคนมา เออคำว่าแข็งก็เอาบังไม่ลงอ่ะครับมาเลยบินเลย คำว่าแข็งคำว่าแข็งโอ้ย สุดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วมาดิครับ อือหือ อือหือ โอ้ยยิงไปจ้า เฮ้ยมาหน่อยจ้า โอ้ย หืม เออมาหน่อยครับ มาดิครับโอ้ยลงแบบนี้อร่อยสิจ๊ะโอ้ยลงไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะผม อื้อหือไม่ทันได้ตั้งตัว ให้แบบนี้ก็สวยจ้ะ สวย เลยงัด งัดหน่อยลูก อื้อหือ สวยไหลๆโอ้ยไหลๆมาจ้ะ โอ้ย บึก อืม บับสวยหน้าหลัง อืม มา ฟับ โอ้โห ฟับ สวย โอ้ย สวย โอ้ย ฟาดยาวๆลูกฟาดยาวๆ บับ อืม คูณสิบเอ็ดก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปจ้ะ ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง โอ้โหอีกชุดหนึ่ง อืม โอ้ย โอ้โห อ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับผมโอ้โหมันอยู่นะแตกทุกไม้อะทุกระบบจบที่บังนะครับผมอ่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บังกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับผมโอ้โหทีเด็ดมีทุกวันนะ อ่ะฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บังขอตัวก่อนครับผมขอบพระคุณครับ